สวัสดีครับ ก็กลับมาพบเกม bleach brave soul อีกแล้วเนาะ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิป guide raid jidanbo Awake นะ ก็พอดีมีคน request มาเมื่อ2วันก่อน ผมก็ เพิ่งทำเสร็จ นี่แหละ <laughs> เสียเวลาไปนิดนึง ก็ เข้าไปสู่ guide เลยแล้วกัน อธิบายสั้นๆก่อนว่า jidanbo อ่ะ เป็นบอสประเภทที่เน้น trap เป็นหลักก็คือกับดักระเบิดนั่นเอง ก็ถ้ามันวาง trap ไว้มันจะเป็นสี่เหลี่ยมในเนี้ยเนาะ พอมีคนไปเหยียบมันก็จะระเบิดเป็นรูปบวกแบบนี้เลย ถ้าอยู่ในตรงกลางก็จะบวกแบบนี้ ถ้าอยู่ตรงมุมก็จะบวกแบบนี้ ก็คือเป็นแนวบวกนั่นเอง เพราะฉะนั้นเวลาหลบเพราะฉะนั้นเราต้องเน้นเล่นที่แนวเฉียงเป็นหลักของกับดักนั้นๆ ราวๆนี้แล้วกัน โดยที่เฟสหนึ่งอ่ะ ผมพูดรวบลัดเลยแล้วว่า เฟสหนึ่งท่าหนึ่งมันจะวาง trap เปิดมา3จุด มันจะสุ่มๆกัน แต่ว่ามันจะมี pattern แน่นอน แล้วก็จุดหลบที่ตายตัวที่ต่อให้เพื่อนเราเหยียบ ระเบิดตรงนั้นน่ะ เราก็จะไม่โดน damage เลย ก็คือตรงนี้ด้านในซ้ายบนกับขวาล่าง คุณเลือกได้เลยว่าคุณอยากยืนซ้ายบนหรือขวาล่าง แค่นั้น ต่อให้เพื่อนเหยียบระเบิดยังไงตรงเนี้ย ไม่มีปัญหา คุณก็จะหลบได้อยู่แล้ว ก็ตามรูปแบบของแถบที่ผมอธิบายไปเนาะ จุดหลบของเฟสหนึ่งอ่ะ ก็มีตรงซ้ายบนกับขวาล่างตรงนี้นะสองแบบนี้ ที่ต่อให้เพื่อนเหยียบอ่ะ เราก็จะไม่โดน damage เลย เพราะว่า แถบข้างๆมันไม่มี ก็เน้นเหยียบสองแถบนั้นแล้วก็ออกหาตัวแค่นั้นแหละ อันนี้ก็เลือกเอาว่าจะอยู่ซ้ายหรือขวา มันจะมีระเบิดรอบตัวนิดหน่อยก่อนผลักก็ระเบิดปุ๊บผลักเข้าไปแค่นั้นแหละ พยายามไม่โดนผลักออกไปซ้ายหรือขวานะ เนี่ยแล้วก็เลือกไปเหมือนเดิม อยู่2จุด ถ้าเพื่อนเหยียบก็จะไม่เป็นไร ซ้ายขวา แค่นี้เฟสหนึ่งจบละ ต่อไปเฟสสอง อันนี้ไม่ค่อยมีอะไรซับซ้อน ทำจานโจมตีด้านหน้าแล้วก็แดดหลบตีแดดหลบตี แค่นี้ นี่ก็ดูว่ามันไล่มาจากไหน ก็ย้อนสอนไปแบบนี้เลย ที่เหลือก็หลบเอา นี่ก็ช่วยเพื่อนเอา หรือใส่ตัวแบบ แต่นี่ระวังนะ พอมันจบการโจมตีเป็นเส้นเนี่ย แล้วมันก็จะระเบิดรอบตัว ก็ทิ้งห่างตัวแค่นั้นไว้ แล้วก็จบแล้ว กลับมาวนลูป แล้วก็บูทได้เลย ฟรี เรียบร้อย ทำ damage ไป ดูมันไล่จากไหน แล้วก็ย้อนสอน ปั๊บ แค่นี้แหละ มาที่ phase 3ท่าแรกเนาะ jidanbo อ่ะจะวาง trap ไว้ที่ วงใน แล้วก็วงนอกด้วยแต่ดูแค่วงในก็พอ จุดหลบที่ต่อให้เพื่อนเหยียบแล้วไม่โดน damage ก็คือตรงข้ามกับระเบิดในวงในนั่นแหละแล้วก็เล่นเป็นแนวเฉียงอย่างนี้ เดี๋ยวในคลิปจะมีให้เล่นดูอีกทีก็ไปดูเอาในคลิปแล้วก็ทำตามมาแล้วกัน ว่าประมาณไหนคุณก็จะค่อนข้างเห็นภาพได้ง่ายกว่า แต่จำไว้ว่าตรงข้ามกับ trap แล้วก็เล่นแนวทะแยงนั่นแหละแค่นั้น สำหรับตอนที่ jidanbo จะทำการ ขังเพื่อนเราอ่ะ ที่มันมีโซ่แล้วให้เราตีช่วยอ่ะเพื่อนออกมา มันจะทำการวาง trap ไปพร้อมๆกัน เสร็จแล้วอ่ะในช่วงเนี้ยที่มันวางโซ่ ขังคนไว้หนึ่งคนแล้วก็วาง trap ไปเรื่อยๆค่อนข้างทั่ว map ด้านใดด้านหนึ่งก็จะค่อนข้างเต็มไปด้วยระเบิดเพราะฉะนั้นมันหลบค่อนข้างยากแต่มันจะมีจุดปลอดภัยตั้งแต่ต้นจนจบเลยก็คือ ให้สังเกตตอนที่เพื่อนโดนจับ jidanbo จะทำการวาง trap พอดีด้วย ก็ให้ดูว่า trap ที่ jidanbo วางอ่ะอยู่ทางซ้ายบนหรือขวาล่าง ถ้าอยู่ซ้ายบนก็ให้ไปเล่นทางขวาตรงกลางอย่างนั้นเลยตามที่จุดสีเขียวเนี่ยอันนี้คือจุดปลอดภัย 100% ถ้า trap ถูกวางที่ขวาล่าง ก็ไปอยู่ทางซ้าย ก็ลองดูตามคลิปวิธีก็จะเห็นภาพที่ชัดขึ้นประมาณนี้ แบบ3ตามอธิบายหลบตรงข้ามกับ trap ข้างในเนาะ เป็นแนวตรงข้ามทะแยงอย่างนี้ ถ้าเพื่อนเหยียบไอ้ trap ข้างในเราก็จะไม่โดน damage ด้วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว ขอแค่เราสังเกตก็พอ เวลา trap เนี่ยก็ดูว่า อีกฝ่ายอ่ะเขา trap วาง trap ไอ้ซ้ายบนหรือขวาล่างเมื่อกี้เขาวางขวาล่างให้เรามายืนตรงนี้นะขวาล่าง เดี๋ยวก็รอ ผมจะไม่ตีให้มันตายนะเดี๋ยวผมจะให้ดูหลายๆแบบ มันจะระเบิดรอบตัวด้วยนะอันสุดท้ายเนี่ยแล้วก็รอเข้าไป อ่ะตรงข้าม เล่นทะแยง เล่นทะแยงเพื่อนเหยียบไม่เป็นไร เราจะไม่โดน มันจะจับเรา ตีจะแตก แล้วก็รอแต่เมื่อกี้มันวางซ้ายบนเพราะฉะนั้นเล่น ถ้ามันวางซ้ายบนก็คือมาขวานี้ มาตรงนี้ตรงนี้จะปลอดภัย รักษาระยะห่าง ระเบิดก่อนผลักระเบิดปุ๊บเข้าไปให้มันผลัก แค่นี้ ตรงข้าม ตรงข้าม เล่นทะแยง เวลาเล่นจริงก็ทำ damage ไปด้วยนะไม่ใช่หลบไปเฉย เพื่อนจะโดนจับดูซ้ายบนหรือขวาล่าง ขวาล่าง หลบ ทำ damage ขวาล่างก็ไปเล่นตรงนี้ เห็นว่าเพราะซ้ายบนตรงนู้นอ่ะมันจะมีกับดักรอบสองอีกทีเพราะฉะนั้นเราต้องมาเล่นตรงนี้ ระยะสาระยะห่าง แล้วก็ระเบิดผลักเข้าไปแบบนี้ แค่นี้แหละมันก็วนๆอยู่แค่นี้ ตัดสินก็แค่เราสังเกตพอหรือเปล่า ตรงข้ามเล่นตรงข้ามเล่น แหละแค่นี้เลย จริงๆมันไม่นานขนาดนี้หรอกเพราะว่าเดี๋ยวเราก็มี damage อยู่ดี ผมว่าทุกคนทำอะไรตัวมาเงี้ยมันก็มี damage หมดแล้ว อันนี้เล่นขวาล่างอีกแล้วแถบอยู่ขวาล่างเนาะ แล้วก็มาหลบตรงนี้แหละ รักษาระยะห่างทำ damage ไป รอ รักษาระยะห่างระเบิดรอบตัวแล้วค่อยแดกเข้าไป ปั๊บแค่นี้พยายามให้โดนผลักมาอยู่ตรงช่องนี้ให้ได้นะถ้าไม่เล่นขวาล่าง ถ้าซ้ายบนก็จะไปช่องบน ประมาณนี้ อ่ะขอให้มัน กับดักอยู่ซ้ายบนแล้วกันรอบนี้ มันจะได้นั่นหน่อย ซ้ายบนเร็ว โอเคซ้ายบน ซ้ายบนแล้วก็ไม่เล่นด้านขวาได้เลยตรงนี้ เพราะกับดักจะอยู่ล่างสุดนะถ้าอยู่แถวเนี้ย ถ้ากับดักเล่นจากซ้ายอ่ะเดี๋ยวก็จะมีกับดักล่างสุดเหมือนกันเพราะฉะนั้นเล่นตรงนี้ จำไว้กับดักซ้ายบนมาเล่นทางขวากับดักขวาล่างเล่นทางซ้าย แค่นี้แหละ อ่ะแล้วก็ปิด job ไปได้เลย ก็ทำ damage ไปแดดไป แดดไปทำ damage ไป แค่นี้แหละ ก็ต้องใช้สติแล้วกันเพราะว่าตอนเพื่อนจับอะตอนเพื่อนโดนจับหรือใครก็ตามที่โดนโซ่อะก็ให้ดูแล้วกันว่าแถบอยู่ซ้ายบนหรือขวาล่างแค่นั้นก็ตัดสินแล้วว่าคุณจะหลบได้ไม่ได้ หาจุดปลอดภัยได้หรือเปล่า ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับสำหรับคนที่ request มาด้วยเนาะก็ขอบคุณที่ request เข้ามาตอนนี้ ผมค่อนข้าง เรียกว่าอะไรอะ หมด content เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรอะ <laughs> เอาเป็นว่าขอบคุณที่ request เข้ามาแล้วกันแล้วก็พยายามจะทำคลิปที่มีประโยชน์ต่อไปเนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ